ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ เป็นเกมในสัปดาห์ที่ 23 นะครับ ที่แพทสเตเดียมครับ การท่าเรือ FC ครับ พบกับระยอง FC ครับ
โดยเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับ 3 นะครับ แข่ง 22 นัดมี 41 คะแนนครับ ส่วนทางผู้มาเยือนอย่างทางระยองเนี่ยอยู่อันดับบ๊วยเลยนะครับอันดับ 16 ครับ แข่ง 22 นัดมี 10 คะแนนครับ นี่ครับตามตารางคะแนนที่ขึ้นบนจอเลยครับ
เอาละครับไปดูผังการเล่นครับทั้งสองฝั่งเลยครับการท่าเรือและระยอง FC ครับ
การท่าเรือมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ส่วนทางผู้มาเยือนอย่างทางระยองเนี่ยมาในระบบ 3-4-3 ครับ
เอาละครับผู้ตัดสินครับเป่าเริ่มเกมแล้ว บอลอยู่ที่ท่าเรือเริ่มเล่นก่อนนะครับ ขวาสุดมีพื้นที่ด้วยครับ เปิดโค้งเข้ามาตรงนี้เอ้าแล้วโอ้โหชนคาน แล้วโกชิคุโบะซ้ำอีกทีฉลับแล้วได้อีกทีนึงออกไปไกลเลยครับโอ้โหจังหวะยิงตรงนี้ครับ ชินวัฒน์วงชัยครับ
โอ้โห ผ่านมาจะ 5 นาทีนี่กลายเป็น ระยองเนี่ยต้อนเอาท่าเรือไป ติดมุมเลยฮะเนี่ยชนคานก่อนแล้ว โอคุโบะซัดตรงนี้แล้ว ชินวัตรครับวงชัยมาซ้ำดาบสุดท้ายมีเช็คนิดนึงครับอาจารย์สาภพครับ
ไปกันต่อครับไม่มีอะไรล็อกไว้ก่อนให้มาตรงกลางแต่มาโบนิยาในกรอบเขตโทษม้วนมาสวยครับแล้วตรงนี้คืนหลังมาได้ยิงตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับไวเหลือเกินนาทีที่6ครับกัปตันทีมของพวกเขาศิวกรจักขูประสาท
เด็กท้องถิ่นเลยนะครับคุณศิวกรจากขุดประสาทครับ คัตแบ็กกลับมาแล้วนี่ครับศิวกรกดหายเลยครับด้วยเท้าซ้าย
ดูครับ ตรงนี้เคลียร์ไม่ออกชัดเจนนะครับแล้วกดหลังเท้าเลยครับบอลเนี่ยไปฉลับผู้เล่นของ ระยองอย่างยอดรักครับแต่ว่าก็ดีพอที่จะเข้าประตูไปครับ
ท่าเรือ 1 ระยอง 0 ครับ
ต้องการชัยชนะครับ5เกมไม่ชนะใครเลยโอ้แล้วตรงนี้โอ้โหอนุชิตเงินบุคคลปั่นด้วยขวาครับชนเสาวันนี้1เสา1คานไปแล้วครับระยอง
นี่ครับปั่นโค้งมาตรงนี้ วรวุฒิไม่ทันแล้วครับ
เป็นอนุชิตเงินบุคคลครับ
ครับ
กัปตันทีมของพวกเขา ช้าปุ๊บผู้เล่นท่าเรือลงมาครบแล้วครับ แล้วเปิดเปลี่ยนแกมาตรงนี้เก็บได้เอาแล้วครับยอดรัก ไปต่อได้ครับยอดรักด้วยซ้ายฉลับได้เตะมุมครับระยอง
โอ้โหวรวุฒิถึงขั้นผวาเหมือนกันครับยอดรักกดจังหวะนี้นิติพงศ์ไปพลาดจังหวะแรกแล้วยอดรักแต่งหนึ่งจังหวะกดตรงนี้ครับ
1-2กันแล้วคล้องมาโอ้โหดูครับแล้วชิปให้ตรงนี้เซกิโอโซเรสปล่อยบอลตกแล้วจ่ายเข้ากลางยิงลูกนี้โอ้โหชนคานครับ แม่โอ้โห
ถ้าลูกนี้เข้าไปนี่เป็นประตูลุ้นชิงประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ได้เลยอันดับแรกก่อนเนี่ยนี่ฮะเล่นกันสวยมากเซโกโซเรสตบมาตรงนี้แล้วเป็นทาง
เนลสันโบนิยาครับ
ครับ
ที่ยิงซ้ำลูกนี้แล้วก็ไปโดนอดัมมิเตอร์ครับโบนิยาท้าทายล็อกเข้าขวาได้โบนิยาลองยิงด้วยขวาปัดได้ครับอนุสิทธิ์โอ้โห
แล้วกดตรงนี้ต้องปัดทุบทิ้งไปเลยครับอนุสิทธิ์
ไม่ให้ฉลับตรงนี้แล้ว AK9 หลุดมายิงลูกนี้ติดเซฟอนุสิทธิ์ครับโอ้โห super save ครับอนุสิทธิ์เติมมี
แตะบอลแรกอย่างหล่อเลยครับ AK9
โอ้นี่ครับแตะผ่านมาแล้วยิงจะหลอกเสาแรกนะครับ บอลผ่านสุวัฒน์จันทร์บุญพามาครับแล้วอนุสิทธิ์ออกมาต้องนี่ครับ ใช้ลิ้นปี่เซฟเลยครับโอ้โห นี่ครับ หน้าเบ้ไปเลยครับอนุสิทธิ์ พามาเองด้วยซ้ายแม่ข้ามคานครับจังหวะนี้ ยิงก็บอลไต่หลังเท้าไปเองครับยอดรักนาเมืองรัก
เนลสันบริยาจี้ใส่ครับบริยาให้มาตรงกลางกดตรงนี้แม่ นิดเดียวครับเป็นทางสโกโซเรสครับ
แล้วลูกแบบนี้ทำได้จากประตูขึ้นนำก็แบบนี้นะครับ ซิโก้โซเรสโอ้โหบอลมันกระดอนตรงนั้นพอดีครับข้ามคานออกไปครับน่าเสียดายครับเกือบได้ลุ้นประตูที่2เลยครับลูกยิงของโซเรสเอาตรงนี้โซเรสกระดกให้หลุดมาในกรอบเขตโทษโบนิยาแล้วโอ้โหไต่ไม่โดนแล้วอีกทีหนึ่งยังได้อยู่ครับคืนมาซัวเรสด้วยซ้ายติดบล็อกโอ้โหนี่ครับทุ่มสุดตัวครับอดัมมิเตอร์
นี่ครับติดบล็อกแรกก่อนทางอนุสิทธิ์แล้วจังหวะ2ก็ยังติดจะให้ทาง เนลสันบริยายิงจังหวะดาบ3นี่ก็ยังไม่ผ่านเกมรับของทางระยองครับ
โอ้ดูครับนี่ครับยิงตรงนี้ของซัวเรสเป็นอดัมมิเตอร์ทุ่มเทมากครับขวางไว้ได้ ครับชุดนี้จะเอาให้ได้ครับท่าเรือประตูที่2เปิดโค้งมาตรงนั้นได้มงแล้วเรียบร้อยเลยครับเซกิโอซัวเรสโอ้โหมงนิ่มๆครับแอสซิสต์ของประกรณ์เปรมพัก
เซอร์โกโซเรสมาจุดนัดพบโอ้โหมง
เหลือกินจริงๆครับโซเรส ไม่ทันเห็นแล้วครับ หันมาอีกทีนี่โซเรสถึงแล้วครับนะครับแล้วเสียหลักล้มลงไปแล้วบอลที่มงนี่โอ้โหทิศทางน้ำหนักนี่ 100% ครับช่างมาเมื่อเช้าครับเซโกโซเรส
2-0 แล้วครับเจ้าบ้านขึ้นนำระยองอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ
แล้วผู้สินครับคุณสาภพศรีบุญลือครับก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นการท่าเรือ FC ครับออกนำระยอง FC ไป2-0ครับ เอาครับเกมเริ่มแล้วครับครึ่งเวลาหลังที่แพทสเตเดียมนะครับ เทพิทักษ์คุณจวง ให้มา ข้ามไปครับแล้วกีรติแก้วทองแดงด้วยซ้ายชนเสาโอ้โหนี่ครับ แม่วันนี้ครึ่งแรกเสาหนึ่งครึ่งหลังอีกเสาหนึ่งครึ่งเดือนไปแล้วครับ2เสา
จับเหน่งๆแล้วกดไซก้อยนิดๆบอลผ่านทางวรวุฒิไปแล้วแต่ยังไม่ผ่านเสาครับ
โอ้โหดูครับมาแล้วครับมีพื้นที่แล้วยอดรัก มองข้างในกึ่งยิงผ่านแล้วโอ้โหบอลลูกนี้ล้มไปเองครับแม่ไม่ได้ยิงสุดท้ายโอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะขึ้นมาทางซ้ายของยอดรักสวยเลยครับ
ดูจังหวะตรงนี้ที่น่าจะได้ลุ้นของทาง
เป็นกิรติครับที่แอบมาอยู่ตรงนี้ครับ
กิรตินี่เอียงรอเลยนะครับ
อดิศักดิ์ไกรสอนครับพาขึ้นมาเองมีชัดชนตามมาอดิศักดิ์ไกรสอนยังไปต่อยังไปต่อแล้วด้วยซ้ายยิงติดบล็อกชัดชนครับโอ้โหยังตามมาแก้ตัวได้ครับชัดชน
ลูกนี้ต้องให้เครดิตเลยครับชัดชนครับห่อมาคนเดียวเลยครับทาง AK9 นี่ครับแต่ว่ายังกลั้นใจล้มตัวสกัดทิ้งออกไปได้ครับชัดชน
มาที่ศิวกร แล้วช้าเสียบอลไปแล้วครับ3-2 3-2 ระยองให้มาเมธีสารคำเมธีสารคำยิงแล้วเรียบร้อยครับนี่ครับไล่มาแล้วครับ1-2ครับเมธีสารคำ
จังหวะ counter attack ลูกนี้จังหวะนี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับทางระยองครับ กระชากหลบหนึ่งครั้งแล้วกดเสาสองเรียบร้อยเลยครับระยองไล่มาเป็น2-1ครับ
เป็นประตูแรกของเมธีในฤดูกาลนี้ด้วยครับอนุชิตเปลี่ยนไปทางซ้ายโอ้โหแล้วแกดูวางบอลแม่นจริงๆครับ ยอดรัก เปิดโค้งเข้ามาแล้วตรงนี้เอาโอ้โหไม่โดนครับ มา ยิ้มเขินเลยครับฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์ลูกนี้เกือบยิงประตูตีเสมอให้ระยองได้ครับ
ธงมีไม่มีไม่รู้แต่ว่าจังหวะนี้ดีเหลือเกินครับ ฤทธิเดชครับไม่ล้ำหน้าด้วยโอ้โห ไม่ได้เกร็งเท้ารอไว้ครับโอ้วรวุฒิเนี่ยไม่เห็นว่ามีใครแล้วด้วยครับเสาสอง นี่หันไปเหล่พวกเกมรับของเพื่อนๆเลยฮะ
นี่ ปกรณ์ขวางไปตรงนี้มีพื้นที่นิติพงษ์ด้วยขวาโอ้ย บอลลูกนี้นิดเดียวครับ
จับได้ตรงนี้ไม่มีใครประกบกดตรงนี้นิดเดียวครับโอ้โห จะเล่นสามเหลี่ยมเนี่ยครับ อนุสิทธิ์นี่ได้แต่บินแล้วก็ป้องกันด้วยตาแล้วแต่บอลไม่เข้ากรอบครับ
แล้วฟรีคิกของระยองยิงไกลเข้ามาเอ้าโอ้โหเกือบไปครับนี่ครับต้องปัดทิ้งครับวรวุฒิศรีสุภา ตรงนั้นนี่ต้องมี40หลาครับอนุชิตเงินบุคคลครับแล้ว แม่ก็พุ่งไปเช็คเพื่อความมั่นใจครับปัดทิ้งออกหลังไปพื้นที่เยอะโอ้จะแตะเอาแล้วผ่านมาได้1ผ่านมา2แล้วผ่านมา3ผ่านมา3ผ่านมา4ยิงติดคนที่5ครับโอ้โหบดินทร์ แล้วฟ้องจะเอาจุดโทษครับแต่ผู้ตัดสินยังปล่อยเล่นไปนี่ครับ อยู่ที่ทางคุณชัยฤกษ์งามสมแล้วครับที่จะส่งสัญญาณมานี่ครับแล้วก็เพื่อความมั่นใจครับ โอ้โหถ้าพุ่งมาแบบนั้นถ้าเห็นภาพตรงนี้ครับที่ภาพที่เคลื่อนไหวโดนมือครับ โดนบริเวณท่อนแขนเลยครับจะตัดสินใจอย่างไรครับสัญญาณมาแล้วจุดโทษครับลูกนี้ชัดเจนครับ
มือขวาของยอดรักครับ
ซิโกโซเรสด้วยซ้ำครับโค้ชอู๊ดมาแล้วครับซิโกโซเรสยิงลูกนี้เรานิ่มๆเลยครับ3-1ครับการท่าเรือ FC จากจุดโทษของเซกิโอซัวเรส
นี่ครับ ยิงหลอกหน้าเท้านะฮะเหมือนจะไปทางซ้ายของทาง อนุสิทธิ์แต่ว่าหักข้อนิดเดียวครับ แล้วก็ไปทางขวาของทางอนุสิทธิ์เรียบร้อยครับ 3-1 ครับท่าเรือ
มีวสุศิวกิจคนเดียวประกรณ์ให้มาตรงกลางแล้วโบนิยาจับนิ่มๆแล้วยิงติดบล็อกโอ้โหโบนิยาวันนี้ เอายังได้ทีนึงประกรณ์ เปรพักยิงเลยครับต้องปัดทิ้งอนุสิทธิ์โอ้โห2ดอกติดๆครับระยองไม่เสียประตูที่4
โอ้โหจังหวะของเนลสันบริยาครับยิงไปติดบล็อกทางวสุศิวกิจเต็มๆครับ ดูจังหวะ2นะครับ
โอ้โหเกือบไปครับระยอง เก็บได้ตรงนี้เปิดมานิ่มๆเลยโอ้โหไม่ได้ครับเต่าดินโย โอ้โหจังหวะนี้จะล้มตัวทับบินก็เจอสกัดดอกหลังไป
โอ้โหตอนนี้ผู้เล่นของระยองนี่หัวเสียจริงๆฮะ ไปสกัดแบบวินาทีสุดท้ายก่อนที่ธนาสิทธิ์จะเข้าถึงแล้วนะฮะ
บดินทร์เข้าช่องมาธนาสิทธิ์แล้วปั๊มตรงนี้ยังได้ทีหนึ่งมาแล้วครับถึงเส้นหลังครับธนาสิทธิ์เปิดมาปัดได้แล้วซ้ำด้วยซ้ายข้ามคานอีกแล้วเนลสันโบนิยาวันนี้ไม่ใช่วันของเขาครับโอ้โหน่าเจือนเลยครับโบนิยา
หลายจังหวะแล้วครับนี่ฮะจังหวะมุดไปของเจ้าเต๋าครับให้ไปตรงนี้โบนิยาด้วยซ้าย บอลมันไปครูดหน้าแข้งครับคุณสุภชัยครับ
โอ้โหนี่ครับยิงเสร็จหมุน360องศาแล้วก็เซ็งชีวิตเลยครับ ให้ทางขวาเนลสันโบนิยาพาหนีมาได้เปิดมาโกซุกิพักอกลงยิงด้วยขวาเซฟเข้าอกเลยครับอนุสิทธิ์เติมมี แล้วก็จบเกมครับที่แพทสเตเดียมครับเป็นการท่าเรือ FC ครับเอาชนะระยอง FC ไปได้3-1ครับ
ZENSE Football.